อ๋อได้ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวน้องเพนแนะนำตัวกับพี่ๆก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพนนะคะ จากค่าย Kiddo Records ค่ะ สวัสดีพี่พี่สื่อทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับงานในวันนี้เป็นงานอะไรของน้องเพนคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นงาน Paint Debut Album Paint Opening and Listening Party ค่ะ ที่จัดที่ Such a Small World ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานที่ตามชื่อเลยค่ะ เปิดอัลบั้มแล้วก็จะมีการโชว์มินิคอนเสิร์ตรวมทุกเพลงในอัลบั้มในวันนี้ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นอัลบั้มแรกของเราเลย
อัลบั้มแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะ
อืมแน่นอนว่าอัลบั้มแรกของเรานี้มันจะมีอะไรพิเศษไหมคะในอัลบั้มนี้
จริงๆ อัลบั้มนี้มีเพลง สิบเอ็ด เพลงเลยค่ะ ซึ่งหนูคิดว่ามันแบบเป็นจำนวนเพลงที่เยอะมากๆในอัลบั้มในอัลบั้มในยุคนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มันเป็นเพลงที่รวมทุกเพลงตั้งแต่ที่หนูทำมาตั้งแต่เป็นศิลปินตั้งแต่เพลงแรกเลยค่ะ เป็น
อืม
แล้วก็มีเพลงใหม่อีก สี่ เพลงค่ะ ใช่
อืมเรียกว่าเพลงใหม่สี่เพลงนี้คือปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้ปล่อยมาค่ะซึ่งวันนี้ก็คือเป็นงานแรกที่จะได้ที่ทุกคนจะได้ฟังสดๆเป็นครั้งแรกค่ะ
อืม
ก่อนปล่อยเพลงด้วยค่ะ
คอนเซปต์งานเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานในวันนี้
อืม
งานในวันนี้ก็จริงๆ อยากจะให้มันมีความแบบ cozy ค่ะ มีความเป็นกันเอง แล้วก็ง่ายๆ สบายๆ เพราะว่าคิดว่าแฟนคลับน่าจะคุ้นชินเพนในภาพแบบความแบบสบายๆ ค่ะ ก็เลยอยากจะให้งานออกมาแบบมีความเป็นกันเองค่ะ
รวมไปถึงมี exhibition ที่นำเสนอภาพของเราด้วยพร้อมกับเพลงเนาะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ วันนี้มี exhibition ด้วยค่ะ ซึ่งเพลง สิบเอ็ด เพลงก็จะมีรูปภาพ สิบเอ็ด รูปค่ะ ที่เป็นแบบนำเสนอแต่ละเพลงแต่ละเพลงค่ะ แล้วก็มันจะมีรูปภาพจัดแสดงในงานเกือบทุกโซนเลยค่ะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ให้สแกนชมรับชมด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจกันมากมายเลยรวมไปถึงขายตัว pre-order ตัวอัลบั้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เปิด Pre-order ค่ะ เริ่มปิดเปิด Pre-order ตั้งแต่เวลาเที่ยงที่ ไลน์ My Shop ของ Kiddo Records ค่ะ วันนี้ก็มีให้เปิด Pre-order หน้างานด้วยค่ะ
เป็นไงคะพอเริ่มเปิด pre pre-order แล้วมีคนแบบค่อนข้างเยอะไหมคะมาจับมาซื้ออัลบั้ม
กระแสตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ
อืม
<laughs> ตอนนี้แบบว่ากำลังลุ้นให้แบบว่าตัวเลขค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ใช่
เราคาดหวังขนาดไหนคะว่าแบบจะต้องแบบกี่กี่อัลบั้มหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังว่าจะ โซเอาค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าอัลบั้มจะ โซเอาในเร็วๆนี้ค่ะ เพราะว่าตั้งใจทำมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็รูปภาพในอัลบั้มแบบเอ่อ น้องศิลปินชื่อน้องแป้งหอมแบบว่าวาดออกมาสวยมากๆค่ะ แล้วก็มันจะมี photo set ในอัลบั้มที่ไปถ่ายเอาไว้มานานแล้ว แล้วก็ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีค่ะ คิดว่าแฟนๆที่ซื้ออัลบั้มไปน่าจะจุใจแน่นอนค่ะ
เพลงเยอะขนาดนี้
นอกจาก นอกจากจะเพลงนอกจากเพลงที่แบบว่าพิเศษแล้วก็คือรูปภาพก็ยังพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รูปภาพจริงๆ มันจะมี สอง เซตในอัลบั้มค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบชุดที่แตกต่าง แล้วก็ mood ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งก็ได้ไป สิบเอ็ด รูป สิบเอ็ด เพลงเลยค่ะ แล้วก็ในอัลบั้มมันจะมีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ก็คือหนูแบบมีแบบเขียนวาดตัวการ์ตูนอะไรเล็กๆ ในทุกๆแผ่นค่ะ สิบเอ็ด แผ่นก็ลองไปจับจองกันดูนะคะ
มีถึงสิบเอ็ดเพลงเลยเอาไอเดียยังไงมาแต่งเพลงเหล่านี้บ้างคะ
ค่ะ ก็ สิบเอ็ด เพลงจริงๆ มันมีเพลงใหม่ สี่ เพลง แล้วก็เพลงเก่าอีก เอ่อ เจ็ด เพลงค่ะ ใช่ ก็จริงๆ เพลงเก่า ตอนแรกก็คิดกับทีมว่าจะเอามารวมกับในอัลบั้มนี้ดีไหมค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดรวมไปในอัลบั้มแรกในชีวิต แล้วก็แบบเหมือนเป็นแบบผนวกเป็น chapter แรกของการเป็นศิลปินของเพน แฟนๆ น่าจะแบบรู้สึกคุ้มค่าที่ได้รับอัลบั้มนี้ไปค่ะ ก็เลยรวมกัน แล้วก็พิเศษสุดๆ คือมีเพลงหนึ่งค่ะที่เพนแบบรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์แต่งเองแล้วก็เขียนทำนองเองค่ะ ซึ่ง ตื่นเต้นมากๆค่ะ วันนี้ก็จะเอามาร้องเป็นที่แรกด้วยค่ะ
อันที่บอกนี่คือเป็นเพลงใหม่สี่เพลงใช่ไหมคะที่อยู่ในอยู่ในสี่เพลงถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเพลงเพลงหนึ่งค่ะ ชื่อเพลงว่าดาวใหม่ค่ะ
อืม
มันจะเป็นทำหน้าที่คล้ายๆ hidden track ค่ะ
อืมมันยังคงเป็นเพลงสบายสบายสไตล์เราไหมคะหรือหรือจะต้องเปลี่ยนพักแนวเลย
สำหรับเพลงดาวใหม่ใช่ไหมคะเพลงดาวใหม่คิดว่าเป็นเพลงที่ถ้าเกิดแฟนคลับที่ติดตามเพนมาตั้งแต่แบบยุคที่ทำ
อือหือ
YouTube ค่ะ น่า ถ้าจะ ถ้าเกิดฟังเพลงนี้น่าจะรู้สึกคิดถึงโมเมนต์เก่าๆค่ะ เพราะว่ามันมีความแบบกีตาร์เบาๆ แล้วก็เปียโนคลอๆค่ะ
อืม
ใช่
ยากไหมในการที่แบบลงไปทำเพลงเองเป็นโปรดิวเซอร์เองอะไรเงี้ย
ยากมากค่ะ <laughs> เพราะว่าปกติเพลงอื่นๆ หนูจะมีแบบพี่ๆที่คอยไกด์ให้ค่ะว่า เอ้ยเพลงนี้มันควรจะแบบดนตรีไปในแนวนี้นะ แนวนี้นะ แต่ว่าอย่างเพลงนี้หนูแบบว่าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยค่ะใช่ ก็เลยยากมากๆค่ะ
ต้องปรึกษาใครไหมคะหรือว่าต้องทำการบ้านหนักขนาดไหน
มีปรึกษาพี่เต้ค่ะ
อ่า
<laughs> พี่เต้เป็นผู้บริหารหนูแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเกือบทุกๆเพลงในอัลบั้มเลยค่ะใช่ พี่เต้มีส่วนช่วยแล้วก็พี่เต้อัดกีตาร์เพลงนี้ด้วยค่ะแล้วก็รวมถึงพี่พีทด้วยค่ะก็
อืม อ่า อ่า
ช่วยๆกันค่ะ
อ่าเรียกว่าพิเศษแน่นอนสำหรับเพลง
พิเศษแน่นอนค่ะ
อ่าสุดท้ายนี้ให้เราฝากอัลบั้มของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากอัลบั้มเดบิวต์อัลบั้มแรกในชีวิตของเพนนะคะ อัลบั้มชื่อว่า Paint ค่ะ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด เพลงค่ะ แล้วแต่ละเพลง mood แตกต่างกันมากเลยค่ะ เหมือนเป็นท้องฟ้าคนละสีค่ะ สิบเอ็ด สี ก็อย่าลืมมาจับจองกันนะคะ เปิด pre-order แล้ววันนี้ค่ะ ที่ ไลน์ My Shop Kiddo Records ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆไหมคะวันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลย
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆ แล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ที่มาร่วมงานของเพนในวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้ค่ะ ก็อยากจะให้รอฟังเพลงทั้งหมดในอัลบั้มนะคะ เพราะว่าตั้งใจซ้อมกับพี่ๆนักดนตรีมาเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อที่จะให้โชว์ในวันนี้ออกมาดีที่สุดค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้อแล้วก็เอ่อฝากเพลงอัลบั้มค่ะ ที่จะปล่อยในวันที่ สิบเก้า นี้ค่ะ ก็รอฟังกันด้วยนะคะ ในทุกช่องทาง streaming platform เลยค่ะ
โอเคอ่ะกล้องพี่นะ